Tabuk DMR Tabuk DMR มันเป็นปืนไรเฟิลพลแม่นปืน DMR ที่ได้รับการปรับปรุงและพัฒนาขึ้นมาจากทางประเทศอิรัก ตัวปืนได้รับการปรับปรุงมาจากปืนกลเบาซัตทวา M72 จากทางยูโกสลาเวีย พบเห็นการใช้งานได้ในเหล่าทหารอิรักยุคสมัยซัดดัมฮุสเซน ใช้งานในช่วงสงครามอิรักอิหร่านที่กินเวลากว่า 8 ปี และสงครามอ่าวเปอร์เซียหรือ Gulf War จนซัดดัมฮุสเซนในขณะนั้นเริ่มกลายมาเป็นไม้เบื่อไม้เมากับทางสหรัฐอเมริกา ก่อให้เกิดสงครามอิรัก แถมยังพบเห็นการใช้งานเจ้า Tabuk DMR ได้ในเหล่าผู้ก่อการร้ายโซนตะวันออกกลางต่างๆ จวบจนปัจจุบัน ซึ่งเจ้าซัตวา M72 ที่ทางอิรักนำมาดัดแปลงจนกลายมาเป็นเจ้า Tabuk DMR นั้น หลายๆ ครั้งมันก็จะถูกมองว่าเป็นเจ้า AKM ขนาดใหญ่ เนื่องจากรูปทรงที่คล้ายกันเหลือเกิน ซึ่งแท้จริงแล้วในรุ่น M72 นั้นจะเป็นรุ่นที่พัฒนามาจากรุ่น M70 และ M70 จะพัฒนามาจากเจ้า AKM อีกที จนปืนกลเบา M72 มันก็เปรียบเสมือนเจ้า AKM ที่มีการเพิ่มความหนาและความยาวลำกล้องเข้าไป และมีการพัฒนาตัวปืนนิดหน่อยเพื่อการยิงสนับสนุนนั่นเอง ซึ่งเราจะมีการพูดถึงในคลิปนี้แน่นอนครับ ก่อนจะมาทำความรู้จักกับเจ้า Tabuk DMR เราคงต้องย้อนกลับไปก่อนที่จะมีมันกันสักนิด ในปีคริสตศักราช 1962 ทางโรงงาน Zastava Arms บริษัทผลิตอาวุธตั้งแต่ปืนเล็กไปจนถึงปืนใหญ่จากทางยูโกสลาเวีย ก็ได้มีการเปิดโครงการนำเจ้า AKM มาผลิตใช้งานเองในประเทศ มีการปรับปรุงลำกล้องและชุดลูกเลื่อนให้มีความทนทานเป็นพิเศษ ตัวลำกล้องรองรับกระสุนเดียวกับเจ้า AKM ก็คือกระสุนขนาด 7.62 คูณ 39 มิลลิเมตรมีระบบการทำงานเดียวกัน ก็คือระบบการทำงานแบบแก๊สไหลกลับลูกสูบชักยาว Gas Operated Long Stroke Piston จนต่อมาในช่วงกลางทศวรรษที่ 1960 ตัวปืนที่ทาง Zastava Arms ได้พัฒนาต่อยอดนั้น ก็กลายมาเป็นรุ่นต้นแบบส่งให้กับทางกองทัพทำการทดสอบและปรับปรุงต่อไป ในปีคริสตศักราช 1970 ทางรัฐบาลยูโกสลาเวีย ก็ได้มีการอนุมัติประจำการปืนไรเฟิลจู่โจมรุ่นใหม่ของตน ในชื่อว่า Avtomatska Pushka Model 1970 หรือ AP M70 ซึ่งหลังจากมีการประจำการแล้วทาง Zastava Arms ก็ได้มีการส่งออกในเชิงพาณิชย์ด้วยในชื่อว่า Zastava M70 จนต่อมาเจ้า M70 มันก็ได้ถูกส่งออกให้กับหลาย ๆ ประเทศทั่วโลก ช่วงนั้นโลกก็ได้เข้าสู่ช่วงสงครามเย็นมาพักใหญ่ มีการเพิ่มแสนยานุภาพเพื่อเกิดสงครามกันอยู่ตลอดเวลา ในการนี้ถึงแม้ว่าทางยูโกสลาเวียจะไม่ได้เข้าร่วมองค์การสนธิสัญญาวอร์ซอหรือ Warsaw Pact และพวกเขาก็พยายามรักษาความเป็นกลาง แต่กองทัพก็ยังต้องการอาวุธเผื่อไว้เพื่อการลุกลาน ทางกองทัพจึงต้องการอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆ เข้ามาประจำการมากมาย แถมทางกองทัพก็ยังขาดปืนกลเบาและปืนไรเฟิลซุ่มยิง หลังจากที่ทาง Zastava Arms ประสบความสำเร็จในรุ่น M70 อย่างท่วมท้น หลังจากที่ทางโซเวียตได้มีการประจำการเจ้า RPK มาได้กว่า 10 ปี ทาง Zastava Arms ก็ได้มีการนำรุ่น M70 มาพัฒนาเพิ่มเติม เพื่อใช้งานในการยิงสนับสนุนกลายมาเป็นเจ้า Zastava M72 ตัวปืนมีระบบการทำงานเดียวกับเจ้า M70 ก็คือระบบการทำงานแบบแก๊สไหลกลับลูกสูบชักยาว มีการเพิ่มความหนาลำกล้องให้มากขึ้น และเพิ่มความยาวลำกล้องจากเดิม 415 มิลลิเมตรหรือ 16.3 นิ้ว กลายมาเป็น 542 มิลลิเมตรหรือ 21.3 นิ้ว มีขาทรายแถมมาให้จากทางโรงงาน แมกกาซีนมีหลายขนาดตั้งแต่ 30 นัด 50 นัด ไปจนถึงแม็กกลมความจุ 75 นัด ทั้งหมดทั้งมวลก็เพื่อให้ตัวปืนสามารถยิงสนับสนุนได้อย่างแม่นยำและยิงต่อเนื่องได้นาน โดยที่ตัวปืนไม่สูญเสียความแม่นยำและไม่เกิดความร้อนจนเกินไป ตัวปืนโดยรวมมีการออกแบบมาคล้ายคลึงกับเจ้า RPK จากทางโซเวียตเป็นอย่างมาก นอกจากนี้ทางกองทัพก็ยังต้องการปืนไรเฟิลซุ่มยิงที่ใช้งานง่าย พลังทำลายล้างสูง อัตราการยิงซ้ำรวดเร็ว เน้นการยิงสนับสนุนระยะกลางไปจนถึงระยะไกล สามารถใช้งานได้ทั้งเหล่าพลแม่นปืนและเหล่าทหารราบ ช่วงนั้นทางยูโกสลาเวียจะมี 2 ตัวเลือกก็คือ จะจัดหาปืนไรเฟิลซุ่มยิงรุ่นใหม่จากต่างประเทศอย่างเจ้า SVD Dragunov ที่เริ่มโด่งดังเป็นพลุแตก แถมยังมีความแม่นยำสูงมาก กับอีกตัวเลือกก็คือการพัฒนาปืนไรเฟิลซุ่มยิงจากประเทศตัวเอง และก็แน่นอนครับ ทางยูโกสลาเวียเลือกจะพัฒนาปืนไรเฟิลซุ่มยิงของตน ทาง Zastava Arms จึงได้มีโครงการพัฒนาปืนไรเฟิลซุ่มยิงรุ่นใหม่ขึ้น เพื่อตอบสนองนโยบายของทางกองทัพ คอนเซปต์การใช้งานก็คือ ตัวปืนไรเฟิลซุ่มยิงรุ่นใหม่ จะต้องมีประสิทธิภาพไม่แพ้เจ้า SVD Dragunov ในการนี้ทางผู้พัฒนาได้นำประสบการณ์จากการพัฒนาและผลิตเจ้า Zastava M70 มาพัฒนาต่อยอด ปรับปรุงชุดลูกเลื่อนและชิ้นส่วนที่เกี่ยวข้องเพื่อให้รองรับกระสุนที่ใหญ่ขึ้น แถมยังมีการเพิ่มความยาวลำกล้องและติดตั้งกล้องเล็งเข้าไป ตัวลำกล้องของปืนใหม่นี้มันจึงถูกพัฒนาขึ้นมารองรับกระสุนขนาด 7.92 คูณ 57 มิลลิเมตร Mauzer กระสุนที่มีความแม่นยำและพลังทำลายล้างสูงมากจากทางนาซีเยอรมันช่วงสงครามโลก พานท้ายจะผลิตขึ้นมาจากไม้ ติดตั้งกล้องเล็งศิลากำลังขยาย 4 เท่า มาพร้อมกับรางส่วนขยายติดตั้งกับตัวปืนทางด้านซ้าย แถมตัวปืนมันก็ยังสามารถติดตั้งดาบปลายปืนได้อีกด้วย ระบบการทำงานยังคงใช้ระบบเดิมก็คือระบบการทำงานแบบแก๊สไหลกลับลูกสูบชักยาว ทั้งหมดทั้งมวลก็เพื่อให้ปืนใหม่ในโครงการนี้มันมีประสิทธิภาพใกล้เคียงกับเจ้า SVD Dragunov ให้ได้มากที่สุด จนมาในช่วงกลางทศวรรษที่ 1970 ทางยูโกสลาเวียก็ได้มีการประกาศประจำการเจ้าซาตวา M76 กลายมาเป็นปืนไรเฟิลซุ่มยิงมาตรฐานของตนในที่สุด ถึงแม้ว่าซาตวา M76 มันจะประจำการกับทางกองทัพเป็นปืนไรเฟิลซุ่มยิง แต่ด้วยประสิทธิภาพของมันที่เด่นระยะกลางมากกว่าระยะไกล แถมยิงซ้ำได้อย่างรวดเร็วนั้น มันจึงทำให้ในเวลาต่อมาเจ้าซาตวา M76 มันก็ถูกจัดประเภทเป็นปืนไรเฟิลพลแม่นปืน DMR ไปโดยปริยาย ตัวปืนมีความคล้ายคลึงกับเจ้า SVD Dragunov เป็นอย่างมาก จนมองผิวเผินบางครั้งหลายๆคนก็อาจจะมีสับสนกันสักนิด แถมเจ้า M76 มันก็ถูกใช้งานในภารกิจที่คล้ายคลึงกับเจ้า Dragunov ด้วย จุดแตกต่างหลักๆของเจ้า M76 และเจ้า Dragunov เอาตามจริงแล้ว มันแทบจะไม่มีอะไรเหมือนกัน ตั้งแต่ตัวพานท้าย กระโจมมือ กล้องเล็ง รวมถึงระบบการทำงาน ระบบการทำงานของเจ้า M76 จะเป็นระบบการทำงานแบบแก๊สไหลกลับลูกสูบชักยาว Gas Operated Long Stroke Piston ส่วนเจ้า Dragunov มันจะมีระบบการทำงานแบบแก๊สไหลกลับลูกสูบชักสั้น Gas Operated Short Stroke Piston ในบางรายงานบอกว่ายอดการผลิตเจ้า M76 ในกองทัพจะอยู่ที่ประมาณ 15,000 กระบอก นอกจากนี้เจ้า M76 มันยังถูกส่งออกไปทางประเทศอิรักและซาอุดีอาระเบียด้วย แถมยังพบเห็นการใช้งานในช่วงสงครามยูโกสลาเวีย สงครามโคโซโว และสงครามอิรัก แถมบางแหล่งข่าวก็ได้บอกว่าทางเกาหลีเหนือก็ได้มีการผลิตเจ้า M76 ใช้งานด้วยเช่นกัน ประจำการมันในชื่อว่าจองยอกโบชอง และก็ไม่ใช่แค่เจ้า M76 เท่านั้นที่ถูกส่งออกไปยังประเทศอิรัก แม้แต่เจ้า M72 และเจ้า M70 มันก็ถูกส่งออกไปทางแถบนั้นด้วยเช่นกัน จะเรียกว่าซัตวาฟันหน่อๆเลยแหละครับแถบนั้น แถมทางอิรักก็ได้รับการสนับสนุนเรื่ององค์ความรู้ และได้รับเครื่องจักรการผลิตมาจากโรงงานซัตวาอาร์มประเทศยูโกสลาเวีย จัดตั้งโรงงานผลิตขึ้นที่อัลกอดิซียะประเทศอิรักในยุคซัดดัมฮุสเซน ซึ่งซัดดัมฮุสเซนในขณะนั้นมีบทบาทสำคัญมากในการวางนโยบายด้านเศรษฐกิจ ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศและการรักษาความมั่นคงของประเทศ ภายใต้อุดมการณ์ชาตินิยมและสังคมนิยม โดยซัดดัมฮุสเซนเขาก็พยายามขยายอำนาจของอิรักไปในภูมิภาค ช่วงนั้นหลังจากที่ทางอิรักได้รับองค์ความรู้และเครื่องจักรการผลิตไป บวกกับทางอิรักเองก็เริ่มเกิดสงครามมากขึ้นเรื่อยๆ เหล่าทหารมือใหม่ก็มากขึ้นตามมา แถมเจ้า M76 มันก็มีแรง recoil มาก ทำให้เหล่าทหารมือใหม่ต้องใช้เวลาในการฝึกกัน ทางอิรักต้องการปืนไรเฟิลซุ่มยิงที่ใช้งานง่าย ที่แม้แต่ทหารมือใหม่ก็ยังสามารถใช้งานได้อย่างสบาย สามารถยิงระยะกลางได้อย่างแม่นยำ อัตราการยิงซ้ำรวดเร็ว เน้นการยิงสนับสนุนระยะกลาง เพื่อขยายระยะปฏิบัติหน้าที่ของเหล่าทหาร ในการออกแบบที่ง่ายที่สุดนั้น พวกเขาได้นำปืนกลเบา M72 ที่มีลำกล้องรองรับกระสุนขนาด 7.62 คูณ 39 มิลลิเมตรอยู่แล้วมาพัฒนาต่อยอด พร้อมกับนำเจ้า M76 มาเป็นแบบอย่าง ต่อมาไม่นานในปีคริสตศักราช 1978 ทางอิรักก็ได้มีการเปิดตัวเจ้า M72 รุ่นดัดแปลงในที่สุดกลายมาเป็นรุ่น Tabuk sniper rifle ตัวปืนจะผลิตขึ้นมาจากเหล็กแผ่นปั๊มขึ้นรูป กระโจมมือและพานท้ายผลิตขึ้นมาจากไม้ มีการเสาะช่องตรงพานท้ายเพื่อเพิ่มความคล่องตัว แถมยังมีแผ่นรองแก้มแถมมาให้จากทางโรงงาน ตัวปืนจะมีแต่โหมดการยิงแบบกึ่งอัตโนมัติ semi-automatic เท่านั้น ไม่สามารถยิง full auto ได้ แมกกาซีนจะมี 2 ขนาดให้เลือกก็คือ 10 นัดและ 20 นัด ซึ่งแมกกาซีนแบบ 20 นัดจะได้รับความนิยมมากกว่า เนื่องจากตัวปืนเน้นการยิงสนับสนุนระยะกลาง นอกจากนี้ตัวปืนมันยังสามารถรองรับแมกกาซีนมาตรฐาน 30 นัดของเจ้า AK47 และ AKM ได้ เพิ่มความหลากหลายและความอยู่รอดในสงคราม ตัวปืนจะมีกล้องเล็งมากับรางส่วนขยาย ติดตั้งทางด้านซ้ายของตัวปืนมีมาให้จากทางโรงงาน นอกจากนี้ตัวปืนมันยังมีศูนย์หยาบแถมมาให้ด้วย ศูนย์เล็งมีความคล้ายคลึงกับปืนไรเฟิลจู่โจมตระกูล AK ซึ่งด้วยการติดตั้งรางจากทางด้านข้างแบบนี้นั้น มันจึงทำให้ผู้ใช้งานสามารถใช้งานศูนย์หยาบได้กรณีฉุกเฉิน ในการพัฒนาเพิ่มเติมของทางอิรัก พวกเขาได้เพิ่มความยาวลำกล้องเข้าไปนิดหน่อย เพื่อเพิ่มระยะยิงหวังผล จากเดิมในรุ่น M72 ความยาวลำกล้องจะอยู่ที่ 542 มิลลิเมตรหรือ 21.3 นิ้ว กลายมาเป็น 600 มิลลิเมตรหรือ 23.6 นิ้ว ความยาวโดยรวมก็เพิ่มขึ้นตามมาอยู่ที่ 1,110 มิลลิเมตรหรือ 13.7 นิ้ว น้ำหนักปืนเปล่าของรุ่นนี้จะอยู่ที่ 4.5 กิโลกรัม ในบางแหล่งข่าวก็ได้มีรายงานว่าระยะยิงหวังผลของเจ้าทาบุกมันจะมีระยะยิงหวังผลใกล้ถึง 800 เมตร ซึ่งจัดว่าไกลเลยทีเดียว แต่อย่างไรก็ตามด้วยกระสุนขนาด 7.62 คูณ 39 มิลลิเมตร มันออกแบบขึ้นมาเพื่อการยิงต่อสู้ระยะใกล้ถึงกลาง โดยทั่วไปแล้วมีความเป็นไปได้ว่าระยะยิงหวังผลของเจ้าทาบุก มันจะมีระยะยิงหวังผลอยู่ที่ประมาณ 400 ถึง 500 เมตร แถมยังมีระยะยิงหวังผลใกล้สุดอยู่ที่ 600 เมตร พบเห็นการใช้งานเจ้าทาบุกหลากหลายสงครามในยุคซัดดัมฮุสเซน ตั้งแต่สงครามอิรักอิหร่านที่กินเวลากว่า 8 ปี และสงครามอ่าวเปอร์เซียหรือกัลฟ์วอร์จนซัดดัมฮุสเซนในขณะนั้นเริ่มกลายมาเป็นไม้เบื่อไม้เมากับทางสหรัฐอเมริกา จนทางสหรัฐอเมริกาเข้าบุกอิรักกลายมาเป็นสงครามอิรักอีกเยอะเลยแหละครับ และด้วยความที่เจ้าทาบุกมันเป็นปืนไรเฟิลพลแม่นปืนที่พัฒนาต่อยอดมาจากเจ้าซัตวา M72 เจ้า M72 มันก็พัฒนามาจากเจ้าซัตวา M70 ซึ่งเจ้า M70 มันก็พัฒนามาจากเจ้า AKM AKM มันก็พัฒนามาจากเจ้า AK47 มันจึงทำให้เจ้าทาบุกมันเปรียบเสมือนลูกหลานสายนอกของเจ้า AK47 ก็ว่าได้ ด้วยเหตุนี้เจ้าทาบุกมันจึงได้รับยีนมาจากปู่ทวดของมันเยอะมาก ทั้งเรื่องระบบการทำงานและชิ้นส่วนที่มีความเรียบง่าย ความน่าเชื่อถือในสนามรบ การควบคุมแรง recoil แม้แต่ความอึดถึกทนบุกป่าฝ่าดงมันก็ทำได้ไม่แพ้เจ้า AK47 ปู่ทวดของมัน ซึ่งด้วยยีนนี้เจ้าทาบุกมันจะมีคุณสมบัติที่น่าสนใจอีกหนึ่งอย่างก็คือ เสียงที่เกิดจากการยิงของมันจะมีความคล้ายคลึงกับเจ้า AK47 หากนำเจ้าทาบุกมาเปรียบเทียบกับปืนไรเฟิลพลแม่นปืนและปืนไรเฟิลซุ่มยิงรูปแบบอื่นๆในขณะนั้น เจ้าทาบุกมันจะมีความเล็กกระทัดรัดกว่า สามารถใช้งานซุ่มยิงในเขตเมืองได้ดีกว่า เพียงแต่ว่าระยะยิงหวังผลและพลังทำลายล้างจะน้อยกว่าเขาก็เท่านั้น แถมหากนำเจ้าทาบุกมาเปรียบเทียบกับเจ้า SVD Dragunov แล้วนั้น ในแง่ของระยะยิงหวังผลและพลังทำลายล้างระยะกลาง เจ้าทาบุกมันจะมีความแม่นยำเทียบเคียงกับเจ้าดรากูนอฟเลยทีเดียว แถมตัวปืนมันยังมีความเล็กกระทัดรัดกว่า ใช้งานต่อสู้ในเขตเมืองได้ดี แต่หากเปรียบเทียบกันที่ระยะไกลมันก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง เนื่องจากเจ้าดรากูนอฟนั้นมันถูกออกแบบขึ้นมาเพื่อใช้งานระยะไกลนั่นเอง เจ้าทาบุก DMR มันเป็นปืนที่ถูกเข้าใจผิดว่าเป็นปืนไรเฟิลซุ่มยิงอยู่หลายต่อหลายครั้ง เนื่องจากรูปทรงของมัน แต่ในความเป็นจริงแล้วเจ้าทาบุกมันจัดเป็นหนึ่งในปืนไรเฟิลพลแม่นปืน DMR ครับก่อนลากันไป ยังไงก็ขอรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปใหม่ๆต่อไป ช่องเรามีประวัติปืนมากมายให้ได้รับเลือกชมกันนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับ ขอบคุณครับ